เริ่มบันทึกการเดินทาง ก็สวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านครับวันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าดูหน้าดูตานะ
เงียบเลย
มาหาปูในช่วงหน้าหนาวนะครับปูเขาเรียกว่าปูนานะครับก็อยู่ใกล้ๆบ้าน เย็นไหมครับขอสัมภาษณ์หน่อยสิ
สบายพี่
หนาว อากาศหนาวนะครับปอนเป็นคนขับรถนะครับ ดูบรรยากาศโอ้ย
โอ้ขันหนาว
โอเคครับเดี๋ยวถึงที่ก็จะโชว์ผลงานให้ดูวันนี้มาเป็นกรณีพิเศษนะครับก็คือไม่ได้มาตกปลาแต่ว่าเรามาหาปูนาในช่วงหน้าหนาวกันโอเคครับ
Okay.
เอายัง เอาเปิด
ก็เรียกว่าได้หนึ่งโตแล้วนะครับไหนตรงไหนวะ
นี่นี่นี่ในตัว นี่เห็นปะเนี่ย
ไหนวะไหนวะ
นี่ที่ไฟผมเลยเนี่ยเห็นไหมนี่
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว นี่นะครับก็คือ หลักฐานแล้วเนาะว่า ปู นะครับอันนี้ตัวยังเล็กนะ เฮ้ยมีหอยด้วยว่ะเอาหอยด้วยไหม
ถ้ามีหอยก็เอาหอยดิ
ไอ้นี่มันหอยอะไรวะเนี่ยหอยโข่งหรือหอยเชอรี่
ได้หมดเลยพี่
เนี่ย
นี่ไง
ใส่
นี่เราเก็บหมดนะครับคือทั้งหอยทั้งปู ตัวใหญ่ๆค่อยเอาหน่อย หอย นี่เห็นไหม ตัวใหญ่ตัวเล็กไม่เอา เดี๋ยวว่ามันต้องลุยแล้วล่ะเละ ถ้าไม่ลุยนี่ไม่ได้กินต้องนี่ตวงนี่ตวง ปูปูปู ปู นี่นะครับ โอ้ยหนีบกูแล้วโอ้ยเหี้ยเนี่ย <laughs> มันหนีบ
จะฟ้าไม่ผ่าแล้ว
เนี่ยเก็บหอยมาด้วย
เนี่ยหอยเนี่ยเละเพียบเลย
เก็บเลยเก็บเลย
ใครกินนะพี่โจ้
โอ้ยต้มกินได้ อันนี้มันหอยอะไรหอยโข่งหอยอะไร
ไม่ใช่อะหอยไอ้เนี่ยแหละหอย
หอยเชอรี่ป่ะไม่ใช่เชอรี่
ไม่ตุ่นเรื่อยๆว่ะ
เฮ้ยนี่ตวง นี่นะครับแม่ตัวเล็กหน่อย
ไอ้อะไรวะ
Okay.
ไอ้อะไรวะอะไรบ้านาทำคลิปอะ ที่มันเอามานึ่งอะมันนึ่งซีฟู้ดอะ
<coughs> รู้ไหมเนี่ยลงทุนลำบากลำบาก นี่หนึ่งตัวนะครับแม่ ได้ <coughs> เดี๋ยวกัน <coughs> แมลงบินเข้าคอไอ้ห่า
เหรอ
นี่เห็นตัวชัดๆเลยนะ เห็นนะเห็นนะ มับก็ไม่นั่น หนึ่งตัว อันนี้ก็เรียกว่าเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้าน อันนี้ตัวพอได้นะ นี่ซุกนะครับ เห็นไหมนี่ตัวใหญ่หน่อยนะ เห็นมือไหม นี่นะ ฮึบ นี่มันยังเรียกว่าอากาศยังเย็นไม่เต็มที่นะครับถ้าเต็มที่แล้วก็ เขาจะออกมา หนีไปไหนแล้วโอ้ยเอากูอีกแล้ว
สบายพี่
ปล่อยกูในนี้โอเค
ดูดิปิ๊
ไอ้นี่มันตายแล้วเหรอวะ เอ้ยนี่ตายแต่มีตัวเล็ก โหตายตัวเบลเลอร์เลย เชี่ยนี่ชอบหนีบกู
เอาเดินกลับมาไหมไม่ได้มันนู้นนะ
ฮะ เฮ้ยโอ้โหดูดำใช่ไหมนี่ ความไวเป็นต่อ
สุดยอด
ฮะทำไมเหลือกล้ามเดียวเนี่ย
สองกล้าม
อ๋อนี่ไงเนี่ยตัวเบลเลอร์เลยนะ อยู่ไหนวะมันหลบอยู่ไหนข้างๆเหรอ เอากันง่ายๆ
ไหน ถ่ายผลงานรวมยังของพี่โจ้นะครับป่องละ
นี่ดูโถไม่ได้น้อยนะ
แล้วดูตัว
โอ้โหดูทุเรศจัดว้ายตัวเล็กกว่ากูอีก
ตัวเล็กใครตัวเล็กกันแน่
ปลอบใจตัวเองไง เจอมับเล็กอีกแล้วโอ้กูชีวิตเนาะทำไมตัวแค่นี้วะ ไม่เจอ โอ้เจอแล้ว
พี่โจ้เหยียบจมดินหมดเลย
โอ้ย2 โลกว่า สงสัยจะน่าจะเข้าผิดเลนแล้วล่ะกูอะกูมาเลนผิดแล้วท่านผู้ชมเรามาผิดเลน
ยูเทิร์นไม่ทันแล้ว
อันนี้รอบแรกเราถือว่าเรายอมแพ้ไปก่อน
ฮะ
ไหน มีเต่าด้วยเหรอ
อ๋อนี่ตาพี่เอาเต่าไว้ปล่อย
เออเต่าไปปล่อยไง
เฮ้ยมึงดูพี่โจ้ของกูดิมึงดูตัวดิมึงดูตัวแล้วมึงดูของกู โอ้อะไรอยู่ไม่รู้
อันนี้ของพี่ปอน อันนี้ของพี่โจ
ทุเรศจัด
โอ้โห
แล้วได้เต่าด้วยเหรอเอออันนี้ไปปล่อย
เฮ้ย
ของหวย
พี่เต่า
เต่าอะไรเนี่ยเขาเรียกเต่าอะไร
ก็เต่านานี่แหละเต่าน้ำ
ดูดิ
นี่มันต้องกล้ามอย่างงี้ดูกล้าม
สุดยอด เฮ้ย
โอ
อะไรนี่มีกล้ามไหม
้อะไร
มีของผมตัวนิ่มนะ มี
นี่ดูกล้ามโดนี่
ของผมแถมหอยด้วยจะบอกให้นี่ไม่เชื่อดูมีหอยด้วยเห็นไหม เนี่ยมีหอย
อันนี้อ๋ออันนี้ชอบปูเด็กๆนี่ดูนี่ตัวดำปีนี่
มันจะกินของแก่เหรอโธ่มันต้องกินอ่อนๆอร่อย
เหรอ
ไปกินอะไรแก่ๆดูนะครับอันนี้เตาอะไรนะเตานาเฮ้ยมันไม่ใช่เรามาให้เริ่มใหม่อะไรเดี๋ยวต้องชาร์จแบต
เริ่มขึ้นแปลงแล้วนะ
อุ้ยตอน
อะไรมีเลขมา
ปริงปริงปริงนี่ไง
ปิง
ก็ปิงไง
ไหน
เนี่ยปริงเห็นไหมเกาะอยู่เนี่ย
อืมอืม
ปริงเนี่ยนะ แค่ที่ขากูเนี่ย นั่นไงี
น่
Oh my god.
กูว่าแล้ว
นี่กูไม่ยอม
ไอ้ปอน
อะไรนี่
ดีนะ
เดี๋ยวสภาพอย่างนี้มึงจะเอากูไปอีกเหรอ
เดี๋ยว
มีปริงด้วย
ตัวแค่นี้ในป่าใหญ่กว่านี้
ไม่เป็นไรสักทนได้ 4-5,000 ตัว
เอาหาเลขยัง
เดี๋ยวผมหาให้
นอนนิดนึงหาเลขยัง
ไม่มีข้างหลังไม่มี
ไม่เอาอะ
ไม่มีใช่ไหมปลอดภัย
เป็นปืนกูก็ไม่ปล่อยนี่เลย
เดี๋ยวดูขาพี่ก่อน มีเปล่า
ไม่มีอะพี่
ไม่มีแล้วเมื่อกี้ตัวเดียวแหละ
ไปเที่ยว
เฮ้ยเดี๋ยวมันโดนรถทับ
เฮ้ยเดี๋ยวเอาไปปล่อยไงกระดองแว่งเนี่ยไปโดนไอ้ตัวอะไรกัดมันเนี่ย
ปล่อยฝั่งนี้ไงฝั่งนี้น้ำเยอะ
ฝั่งนี้พยายามเพียบเลย
เนี่ยคือ
โอ้โหส่งไปเจอปูเลยเว้ยปอน
จับดิ
ปวดคัน
เดี๋ยวเดินตามท้ายมันดีกว่าไอ้ห่าแม่งหมดเรื่องหมดราวกันไปเฮียแม่ง
ไปกันคนละเรื่องเลยดูนะ
แล้วไปรวมของตัวเองหมดเลย
อายเขา อ่ะไอ้เต่าไปนี่แหละเดี๋ยวไปปล่อย
แล้วเต่าปล่อยไปดิ
เฮ้ยก็เต่าปล่อยไม่ได้ปล่อยที่นาไปปล่อยที่บ้านเราไง
เฮ้ยปล่อยเนี่ยเลยให้มันอยู่เนี่ยเลย
อยู่นี่มันยังไม่โดนแดกเหรออยู่ในนาเขาเนี้ย
ใครกินอ่ะพี่
โธ่คนชาวบ้านกินหมดแหละ
ล่ะ
เออเต่า
เต่าเนี่ย
กินไม่เหลือ
โหอร่อยด้วยพี่
เอาไปก่อนเลย
ผมเคยกินหนหนึ่ง
เอาไปปล่อยไปปล่อย
แล้วก็ตั้งแต่สักมาก็ห้ามก็ไม่ได้กินเลยไม่เคยกินเลย
ก็ถือว่าให้ปล่อยไปปล่อยที่บ้านเราดีกว่า ใส่ไว้ในนี้เราไปปล่อยที่บ้าน
วางไว้ละเฮ้ยใส่แบบนี้ทำไมอย่าปูนี่มันวางไว้แถวรถเนี่ยเลย
สักอาจารย์ไหน
ง่ายท้องไว้ดิถ้ามันไม่ให้มันไปอ่ะ
เดี๋ยวมันก็ไม่อยู่อะดิ
ง่ายท้องมันไปไม่ได้
อันนี้ผลงานรวมนะครับฝีมือผมคนเดียวเป็นไงล่ะโถไม่อยากจะคุย
สร้างภาพหน้าดู
ดูของมันดิเห็นไหม
เยียบอะ
วันนี้ก็คือสาเหตุไม่ค่อยออกก็คืออากาศไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะครับ มันต้องเย็นกว่านี้นะครับปูมันถึงจะออกดี สำหรับปูนาเนาะ
ตัวเล็ก ไม่เอา ตัวทับพี่โจจับเลย
โอ้ยเอาไปเถอะ
เอาจับดิ
โอ้ยนี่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 
เอาจับดิ
มับนี่นี่นี่เป็นไงล่ะตัวให่ญ่โธ
นี ถ่ายก็ดูยัง
นี่เป็นไงฝีมือโธมีเหมือนกันนี่ตัวใหญ่
ดูจะมาดูให้ดู เอาย่ามาทำไมย่าแมว
นี่นี่นี่
ยาฮู
นี่
ของทายนี่จับ
ไหนตัวใหญ่ปะ
เนี่ยในดงหญ้าเนี่ยมาเลยมับ
นะ
นั่นน่ะกระดิกกระดิกกระดิกอยู่นะ
เนี่ยนะ โอ้ยเอาละโอ้ย เหี้ย อุ้ย แม่งนี่ ดีว่าตัวเล็กนะมึงเหี้ยตัวใหญ่นะมึงเหี้ยแตกเลยอะ
เอาเร็วเร็วเร็ว
หุยซะตัวมึงเอามึงจับดิไอ้ตัวใหญ่ไม่เอาละเหี้ยมันทิ่ม
นี่จับอย่างนี้ถึงยังไม่เรียบ
โอ้โห มันนี่เอาไอ้เหี้ยไปเอา
อะไร
เฮ้ยตัวนี้พอได้พอได้ ไอ้ตัวนี้ มับนี่ พอเป็นละ พอที่จะเป็นฝีมือละ
ตัวพี่ให้จับไม่จับโอ้โหช่วยเลย
เฮ้ยมันใหญ่เกินกล้ามแม่งมัน
<laughs>
กล้ามมันใหญ่เกิน กล้ามมันใหญ่เกิน
กำมโหฬาร
นี่แสดงว่านาที่นี่เขาไม่ได้ใช้ยาที่มันถึงได้มีปูไง ถ้าใช้ยามันไม่มีปูหรอก
ก็ไม่มีเลยตายห้าเรียบ เมื่อกี้เขาโดยตัวนี้พี่ร้องเลย เดี๋ยวเวลา
ไม่เป็นไร ผมไม่ชอบปูผมชอบหอยดูนี่เนี่ยหอย เออหอยมันไม่สู้ หอยนี่หอยไม่ค่อยไม่ใช่หอยดูดนะ เราชอบหอย
รู้อย่างแกบันไดหื่นไอ้ลามก
โอ้โหกูว่าแล้วโอ้โหกูว่าแล้วโอ้โหกูว่าแล้ว
โอ้
มายาลาบ
ป๊าป๊าเอง
โมชิพายเลย
จริงอันนี้กระป๋องพี่โจ้ อันนี้กระป๋องป๊าป๊า จริงดูเจ้าถิ่นดิ โอ้ย อันนี้ของป๊าป๊า พูดจริงๆให้ตามดู
โชว์หลักฐานโชว์หลักฐานที่เท้านี่เลอะไหม
นี่อันนี้ป๊าป๊าจับเองลูก อันนี้ของลุงโจ้ อันนี้ลุงโจ้ทำไม่ได้เลย นี่ป๊าป๊าเก่งไหมลูก
วางรถนะ
จับดูดิตีนเปื้อนหมดเลยเนี่ย
อ่ะถ่ายตีนถ่ายตีนดิถ่ายตีน
จับแล้วนี่
นี่ถ่ายตีนถ่ายตีนเราดิ
ไม่เขาลงไปในทุ่งนาป๊าป๊าจับตามริมถนนมันขึ้นมา
นี่ถ่ายตีนเราดิเขาไม่รู้นี่ไงนี่หลักฐานี่
น ตีนเห็นไหม
เห็นยัง เห็นหลักฐานยัง เห็นไหมเห็นไหม
มีปิงด้วย
ไอ้บ้านี่
เก่งเปล่า ก็นี่ป๊าป๊าจับเองอันนี้ของพี่โจ้อยู่ดิ ให้มันรู้มั่งให้มันรู้มั่ง โคตรหนาวเลย
นี่นะไม่ได้
เต็มถังนี่ไม่รู้ที่รัก
นี่ใจปอเนี่ย
ดูกลางทุ่งนาเลย
ยัง
วันนี้มาอะไร วันนี้มันพอแล้ว วันที่ตกหน้ามาไหม
location เนี่ย
ต้องให้หนาวหนาวอ่ะหนาวหนาวจัดเลยอ่ะ หนาวไปปากสั่นอ่ะ นะ
เออ
ถึงจะออกดีโป
อันนี้พี่ปอนกับพี่เล่ไงที่ไปตกปลากับเราอะ
นะครับก็ เรียกว่าพอให้ดูผลงานพอสมควรโอเคครับเอาไว้พบกันใหม่ในทริปหน้าครับสวัสดีครับ
น้ำโคกนี้